พอใช้ได้สักอาทิตย์หนึ่งเพื่อนทักว่าหน้าใส หน้าขาวแล้วก็หน้าไม่มีสิวก็เลยชอบ
รู้สึกดีครับ รู้สึกว่าแค่กระปุกเดียวก็สามารถที่จะทำให้เราจากคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูแลตัวเองแบบมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราดูเด็กลงเยอะมาก
ครีมตัวนี้คือสุดยอด
ตัวเองนะครับก็เป็นคนที่ผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างมันครับ แต่ว่าก็มีความแห้งไปด้วย ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับก็ล้างหน้าเฉยจบปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีเกี่ยวกับพวกริ้วรอยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ หน้ามันแล้วก็มีกระมีฝ้าค่ะ ซื้อครีมมาใช้ก็ไม่เคยเห็นผลสักทีเลย คือหน้าจะแห้งง่ายเวลาทาแป้งก็ไม่ค่อยติดหน้า
หน้าแม่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นเยอะมาก เพราะว่าแม่ ใช้โกเอียะแปะฟันอะแปะแล้วหน้าไหม้ทั้งแถบเลย เนื้อมันจะหายเป็นทั้งแถบทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรเงี้ย ไปเลเซอร์ไปอะไรมาหลายอย่าง แต่ว่าก็ไม่หาย
มาวันหนึ่งนะครับ แฟนก็ได้แนะนำ ตัว TOPSECRET ให้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร พอหลังจากใช้ได้คืนหนึ่งนะครับ หน้าเรามันรู้สึกว่านุ่มขึ้น ฟูขึ้น รูขุมขนนะครับ กระชับขึ้น ผ่านไปสักประมาณ สี่ วันนะครับ หน้าเรานะครับ มันน้อยลง แต่ว่ามันไปเพิ่มในส่วนของความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ทำให้ผิวมันดูเต่งตึงขึ้น ริ้วรอยก็รู้สึกว่ามันกระชับขึ้น แล้วก็ที่สำคัญหลายคนทักว่าหน้าค่อนข้างรู้สึกว่าวาวๆมันๆดูใสขึ้นมากกว่า
พอพี่ได้เจอครีมตัวนี้ที่หลานแนะนำมาสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ พอใช้ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกหน้าตัวเองใสขึ้นนะอะไรเงี้ย แล้วทาแป้งก็แป้งก็ติดหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบเพื่อนทักว่าหน้าใส หน้าขาวแล้วก็หน้าไม่มีสิว พอใช้แล้วรู้สึกหน้านุ่มกระจางอะไรเงี้ยค่ะ
มีคนแนะนำมายี่ห้อนี้คือครั้งแรกคุณแม่ก็ไม่กล้าใช้หรอกเพราะคุณแม่เป็นคนผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่าย เพราะขนาดใช้เครื่องสำอางแม่ก็ยังใช้ไม่ได้ ทีนี้พอเขามาแนะนำครีมตัวเนี้ยคุณแม่ก็ลองใช้ดู ครั้งแรกใช้วันสองวันแรกเนี่ย คือสิวหน้าคุณแม่จะมันจะผุดขึ้นมา พอใช้สักพักวันสองวัน มันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติเลย ไม่มีการรอยไหม้อะไรเลย แม่ก็ตกใจทำไมมันหายไป พอใช้ไปเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยหน้าคุณแม่แบบ ใสขาว เพราะว่ามีคนทัก ทักทุกคนว่าคุณแม่ไปเอาครีมที่ไหนมาทาอะไรมาทา หน้าคุณแม่ใสขาวเหมือนเด็กเลยอะไรเงี้ย คุณแม่ก็เลยลองใช้มาตลอด มันไม่แพ้เลยนะครับ มันเป็นครีมที่อ่อน แล้วเวลาใช้ผิวมันแบบ ละเอียดมาก
ก็รู้สึกว่าครีมตัวนี้เออได้ผลเหมาะสำหรับเราสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็อ่อนโยน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์
รู้สึกดีครับ รู้สึกว่าแค่กระปุกเดียวก็สามารถที่จะทำให้เราจากคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูแลตัวเองแบบมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราดูเด็กลงเยอะมาก
ครีมตัวนี้คือสุดยอด